ปฏิทินปี 2508 ครบเลยตั้งแต่เดือนมกราถึงธันวา เรียกว่าแผ่นเดียวเอาอยู่ ปีนี้แสดงว่าปีหนู มิกกี้เป็นมิกกี้เมาส์ อันนี้ดูไม่ใช่กระดาษ คือเป็นแผ่นพลาสติก แต่ที่สวยงามก็คือมีมิติเนี่ยเป็นนูนนูนขึ้นมาเป็นมิติ ถ้าดูด้านหลังเราจะเห็นว่าเป็นมิติจริงๆ อันนี้ข้างหลังบุ๋ม ข้างหน้าก็คืออย่างนี้ อย่างนี้ก็เอาไปขายได้ เพราะว่าบางคนก็เห็นว่าแปลก เอาเก็บไว้ดู ยิ่งของเนี่ย พอมาขายของในตลาด อย่างนี้จะเข้าใจว่าของบางอย่าง อะไรอะไรก็เอามาขายได้ คนนิยมชอบของเก่า ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเก่า ของใช้เก่าๆ กระทั่งกล่องไม้ขีดเก่าๆ ก็เอามาขายได้ราคาด้วย